โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะก็เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องขายฝากนะคะก็จะเป็นในส่วนที่ว่าเรียนก็แจ้งว่าอ่ามันก็จะมีนายทุนบางคนเนี่ยที่ เอ่อคืออ่ะที่ที่บางคนเขาไม่ชอบกันอ่ะเป็นสายเทาๆอ่ะก็คือพอถึงกำหนดปุ๊บก็อาจจะแบบอยู่ดีก็หนีหายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งอันเนี้ยไม่ไม่ดีอย่างนี้เนาะถูกไหมคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว
เราเราเรา
คุ้มครอง
เรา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 ไม่เราอย่าเรียกว่าหนีหายเราเรียกใช้คำว่าจังหวะครบกำหนดแล้วนายทุนไม่อยู่ไงติดต่อไม่ได้
อืม
อาจจะเขาโดยไม่ตั้งใจอย่างนี้ไง
ค่ะ อืม
อ่าอาจจะแบบว่า นายทุนอาจอาจจะเกิด ติดธุระ ด่วนหรืออะไรเงี้ยไม่อยู่ก็ติดต่อไม่ได้ วันครบกำหนด ลูกหนี้หรือผู้ขายฝากจะเอาเงินไปคืนก็คืนไม่ได้
ค่ะ
บางคนไม่รู้ไม่รู้เรื่องของข้อกฎหมายตรงนี้ไง
ก็คือสามารถที่จะอ่าคนที่เอาไป ขายฝากเนี่ยก็คือสามารถจะไปให้ที่กรมไปแจ้งที่กรมที่ดินแล้วเอาเงินไปที่ไหนนะคะเอาเงินจำนวนนั้นไปไปวางที่ไหนนะคะ
ก็ ไปวางไปวางไว้ที่สำนักวางทรัพย์ในพื้นที่
อืม ทีนี้เขาก็ต้องรู้ก่อนนะว่าสำนักวางทรัพย์นี่อยู่ที่ไหนเนาะเพราะว่า
หรือหรือตอนนี้เขาก็เปิดโอกาสให้วางไว้ที่กรมที่ดินได้เลยเหมือนกันนะ
อืม
เป็นบันทึกแล้วก็วาง ได้เลยเหมือนกัน
กรมที่ดินก็ได้ใช่ไหมคะอืมมันก็โอเคนะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็มีอะไรที่แบบป้องกันเขาก็ไม่เสียที่ดินเขาไปเนาะ อืม
ใช่ใช่
อย่างนี้มันก็กลายเป็นคล้ายๆเจตนาของของนายทุนที่ว่าแบบ ไม่อืม ลืมเหรอคะหรือว่าแบบไม่อยู่ในวันนั้นอย่างเงี้ยก็เป็นได้
คือ
นี่ก็น่า
คืออาจจะลืมอาจจะลืมหรือไม่อยู่หรือติดธุระด่วนอย่างนี้ไงก็ก็ก็เป็นได้
ก็ก็ก็คือนายทุนก็ค่อยไปเอาเงินจาก
อืม
จากตรงที่ดินก็ได้ใช่ไหมคะหลังจากวันนั้น
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวเขาก็แจ้งแจ้งไปเองอ่ะทางหน่วยงานก็แจ้งไปเองว่า มาชำระแล้วไง
อื
อืม
มโอเค แบบนี้ก็ดูไม่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่เพราะว่าที่คนกลัวๆกันเยอะๆใช่
อืม ใช่ ที่จริงถามว่าถามว่าถ้า ถ้าทางผู้ขายฝาก ก็ต้องการนำเงินเพื่อไป ไปทำประโยชน์ต่อยอดต่อเนี่ยแล้วมีเจตนาจะใช้คืนจริงอ่ะก็ไม่น่าจะกังวล เรื่องของข้อกฎ ข้อกฎหมายบังคับนี้เรื่องไม่น่ากังวลเรื่องของการไถ่ถอนนะถ้ามีเจตนาที่จะไถ่ถอนคืนจริงอะนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันนายทุนได้
อืม
นายทุนเนี่ยเขาไม่อยากได้ทรัพย์หรอก
อืม
เขาแค่อยากได้ เขาเรียกนะผลประโยชน์จากการลงทุนก็คือเรื่องดอกเบี้ยไง
อืม ใช่
มันก็เป็นเงื่อนไขในการลงทุนอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
โอเค
ก็ถือว่า win-win ทุกฝ่ายนะ ถ้าเกิดทำถูกที่ถูกเวลาไง
อืม ก็คือในมุมของนายทุนก็คือถ้าเขาไม่มาถ่ายตรงเวลาปุ๊บ พอครบหนึ่งปีก็สามารถยึดได้เลยแล้วก็ไปขายได้ จากราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะบวกไปแบบ อีกอืมสมมติล้านนึงก็ล้านสามก็อาจจะได้สามสิบเปอร์เซ็นต์กำไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณ
ใช่ใช่เขาก็ต้องการเงิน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 คืนไวไง
ก็แล้วแต่ เลย อืม
ต้องการเงินคืนไว
อืมค่ะเข้าใจค่ะหรือว่าจริงๆถ้าที่สวยเขาก็อาจจะไปพัฒนาอย่างอื่นตอนนี้แล้วแต่นายทุนเลยเพราะว่ามันจะเป็นกรรมสิทธิ์ทุนไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ก็มัน
แต่เรามอง
มีความเสี่ยงอะค่ะ
เรามองว่า เรามองว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการเอาเปรียบเสียเปรียบเรามองเรื่องของ การได้มาซึ่งโอกาสซึ่งกันและกันดีกว่า
อืมค่ะ
ถูกไหมอ่าถ้ามองในมุมตรงนี้นะ มองว่าเหมือนกับว่าเจ้าของทรัพย์อ่าที่บอกที่ที่อย่างที่บอกว่าต้องการหมุนเงินด่วน
อืม
เงินทุนหมุนเวียนด่วนแต่เขาไม่สามารถกู้แบงก์ได้ไง
ใช่ใช่ใช่
นายทุนก็ ก็สามารถมาปล่อย แทนแบงก์รับความเสี่ยงแทนแบงก์ให้ไง
อืม อย่างนี้นายทุน
แค่นายทุนเขาตีค่าความเสี่ยง
นายทุน
บ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นายทุนเขาตีตีค่าความเสี่ยงบ้าง
นายทุน
อย่างนี้แหละ
อืมในประเทศไทยนี่คือมีการทำขายฝากเยอะไหมคะคุณคุณเอจากสถิติแล้วอะค่ะ
ก็เยอะอยู่นะ
เยอะใช่ไหมคะส่วนใหญ่เป็นใน
คือคือปัจจุบันเนี้ย คือจะคือคือปัจจุบันเนี้ย อ่า เจ้าของทรัพย์ เริ่มก็เริ่มมีความเข้าใจ มากขึ้น ของธุรกิจ เริ่มมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับ อ่า เงินทุน หมุนเวียนด่วนในเรื่องของการขายฝากเนี่ย
อืม
คือเขาเขามีความเข้าใจมากขึ้นอย่างที่บอกไงหลักๆคือคือมันมีแค่ ประเด็นเดียวเลยคือว่า ไม่สามารถกู้แบงค์ได้อะ
ค่ะ
แล้วเขาจะหาทางออกยังไงอะถูกไหมล่ะ
อืม
ก็ต้องเป็น จำนองกับขายฝากกับนายทุนอย่างขายฝากเนี่ย ก็ต้องทำกับนายทุนอย่างเดียวเลย
อืม
เดี๋ยวเพิ่มนอนแบงก์ก็ได้แต่ว่า จำนองเนี่ยมันยังมีสองรูปแบบคือจำนองกับ สถาบันการเงิน
อืม
กับจำนองกับนายทุนถูกไหม ถ้าจำนองกับ สถาบันการเงินเนี่ย คุณก็ต้องมีเครดิตดีถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า เรื่องของ statement เรื่องของเครดิตบูโร ประวัติการเงินดีถึงจะกู้ได้ แต่การนายทุนเนี่ย เขาไม่ตรวจสอบไง
อืม ทีนี้เมย์สอบถามนิดนึงว่าสมมติ
ทาง นะฮะ
ถ้าขายฝากถ้าขายฝากค่ะคุณเอแล้วสมมุติว่าเมย์อาจจะมีที่ดินแล้วเมย์จะไปขายฝากกับนายทุนเงี้ยเขาใช้ระยะเวลาในการดำเนินการไหมคะว่าตรวจที่ดินดูทำเลหรือว่า
ครับ อืม
process นานไหมคะเขาแต่เนื่องจากเขาเป็นคนเดียวที่ตัดสินใจหรือเปล่าคะหรือว่าเขาก็จะมีแบบผู้ช่วย อืมคนที่มาดูช่วยดูด้วยในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะมันจะนานไหมคะกว่าเขาจะอนุมัติปล่อยให้เราขายฝากเนี่ยค่ะนายทุนนะคะ ปกติแล้ว
คือคือในในทุนเขาก็มีรูปแบบการทำงานหลายรูปแบบนะ
อืม
บางคน ทำแบบตัวคนเดียวเลย
อืม
คือมีประสบการณ์วิเคราะห์ทรัพย์เป็นวิเคราะห์ราคาได้ ถ้าเวลาเขาดูทรัพย์มันใช่เนี่ย วันนี้ดู คุยตัวเลขได้รุ่งขึ้นก็ทำได้เลย
โอ้ ก็คือทำสัญญา ให้ได้เลย
ใช่
โอนเงินเลย
นัดเจอที่กรมก็นี่คือเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าบางคน ที่ว่าการขายฝากมันก็อาจจะไม่ใช่ กับคนที่กู้ไม่ได้อย่างเดียวนะอาจจะคนที่ กู้ได้แต่ไม่สามารถที่จะรอระยะเวลาดำเนินการของแบงค์ได้เหมือนกันไงบางคน
โอ้ใช่
process ของแบงค์อาจจะประมาณเดือนนึงอย่างเงี้ยรอไม่ได้แล้ว
นานมาก
ต้องการ
อย่างน้อยสองอาทิตย์ขึ้น
ต้องการด่วนเลย
ใช่
อ่า
อ๋อมันก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่ง ค่ะค่ะ
แล้วก็มีมีประเภทที่ว่าในทุนก็มีแบบมาในรูปแบบของบริษัทก็มี เป็นบริษัท
อืม
ก็อาจจะมีกระบวนการเขา อาจจะส่วนใหญ่ก็ระยะเวลาไวอะสามวันบวกลบก็จบแล้ว
สามวันบวกลบเองเหรอคะ
ใช่ใช่
นะคะเนี่ย
ขอให้ ขอให้
ครับนั้นโอเค
ที่ดินตัวเลข
อืมตัวเลข
ตัวเลข ตามเงื่อนไข ที่เขากำหนดไว้ก็จบไวเลยอะ
อืม
เพราะเขาต้องดูอย่างบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยก็ก็ก็มีนะประเภทที่ว่า เมคราคาทรัพย์มา เขาเขาก็ต้องตรวจสอบดูว่าราคาทรัพย์ที่พูดส่งมันเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่า
อืม
บางทีเมคบอกว่าต้องการทรัพย์มูลค่าหกล้าน ขอทำขายฝากสามล้าน ลงพื้นที่ จริงๆมูลค่าทรัพย์อาจจะประมาณสี่ล้านก็ได้ ให้จะได้ไม่เกินสองล้านก็มีเหมือนกันไง
เอาอย่างนี้ใน
ที่เมคตัวเลข
นายทุนทำยังไงอะคะก็ต้องไปไปที่ดิน
ก็ต้องก็ก่อน
อืม
ก่อนไม่ก่อนก่อนที่เขายังพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยวิเคราะห์ง่ายอยู่แล้วในทุนเขาจะมีความชำนาญอยู่แล้วเขาก็
อืม
ดูข้อมูลลงพื้นที่เดี๋ยวเขาก็รู้แล้วว่า ราคา มูลค่าอยู่เท่าไหร่ เงื่อนไขการปล่อยได้เท่าไหร่อย่างนี้ไง
อืม โอเคเข้าใจค่ะแต่แต่คือนายทุนนี่คือเขาต้องมีประสบการณ์เลยใช่ไหมคะเหมือนว่าแต่คือไม่เคยเห็นแบบบาง บางบางที่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบ เอ่อนายทุนอาจจะมี เอ่อทีมทีมที่คอยช่วยดูสกรีนรอบนึงเพราะว่านายทุนก็อาจจะไม่มีเวลาไปนั่งดูเอ่ออ่าราคาประเมินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่ง
ใช่ใช่
อย่างมีอย่างเงี้ยสมมติไม่มีเงินอย่างเงี้ยเมย์ก็ ดูไม่ออกอะว่าที่ตรงเนี้ยมันราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็ต้องไปพึ่งกรมที่ดินหรืออย่างน้อยก็ต้องแบบ เป็นอืม ก็ต้องกรมที่ดินอะเหมือนกับว่าต้องรู้ราคาประเมินก่อนเงี้ยหรือไม่ก็ต้องขอจากคนที่มาขายฝากว่าเขาได้ทำมาไหมอะไรเงี้ยเอาเอาแบบให้มันชัดเจนเนาะเพราะอย่างงี้เมย์ก็ไม่รู้อยู่ดีสมมติไม่มีเงินเงี้ยเมย์ก็ไม่กล้าที่แบบ จะไปลงถ้าไม่ได้ทำมาก่อนนานๆแบบมีประสบการณ์ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่จริงก็ง่ายๆเลยก็เหมือนกับ เหมือนกับคุณเมย์มีคนมาเสนอ ขายที่แปลงนี้คุณเมย์ แล้วคุณเมย์ก็หาข้อมูล ว่าทรัพย์เนี้ยมันถูกหรือแพง
ค่ะไปดูจากเว็บไซต์
คุณเมย์หา
ที่ดิน
ถูกต้องใช่
อ๋อโอเคโอเค
ใช่อันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลทางหนึ่งที่ที่ที่เขาดูเปรียบเทียบไงก็ดูจากเว็บไซต์ราคาว่า ไอ้โซนเนี้ย บ้านหลังเนี้ยที่อยู่โซนเนี้ย ทรัพย์ประเภทเดียวกันใกล้เคียงที่มาขายฝากเนี่ยราคา
อืม
ละแวกนั้นราคาเท่าไหร่ก็มาเปรียบเทียบได้ไง
ก็เทคนิคเดียวกับที่เวลาเราจะขาย เอ่อ
ใช่ใช่ถูกต้องใช่
อ่ะเราต้องดูที่บริเวณนั้นเนาะสำรวจราคาก่อน
ใช่ใช่
โอเค
ใช่
นะคะ อืมได้
แต่การตอนนี้ในในทุนส่วนใหญ่ก็ ก็บางทีก็ไม่มีเวลามานั่งดู ก็อาจจะมีทีมงานหรือ ก็ มาใช้บริการของนายหน้าไง
อืมต้องผ่านเอเจนต์ไปเลยเพราะว่าเขาก็มีความ
เพราะนายหน้าถ้าเป็นนายหน้ามืออาชีพเนี่ยเขาก็จะมีการคัดวิเคราะห์มาให้เลย
ผิด อืม
ว่ามีความเป็นไปได้นะอะไรอย่างนี้ไง
อืม เขาก็เปย์ให้เลยแต่ว่าต้องเสียค่าคอมหน่อยนึงนะคะ
แต่ก็ ก็ก็ ใช่ก็ก็มีค่าคอมให้แต่ว่าแต่ว่านายหน้า ต้องต้องวิเคราะห์ทรัพย์ให้ขาดนะ
อืม
ที่เป็นไปได้
ใช่เพราะอันตรายมากเลยถ้าแบบ หมายถึงให้ในในหน้าช่วยดูแล้วแบบไม่ขาดนี่คือแบบเกิดเขาจ่ายไม่ไหวนะคะ ก็ก็ขายลำบากอีกอะไรเงี้ย ใช่ไหมคะ อืม
ถ้าเกิดนายหน้าวิเคราะห์ทรัพย์ไม่ขาด แล้ว ทรัพย์นั้นนายทุน เกิดรับไว้ด้วย
อืม
แล้วถึงเวลา ตัวเลขมันไม่ใช่แล้วแล้วตกแล้วแล้วได้มาเกิดลุกขึ้นมาขายไม่ได้แล้วราคามันใกล้เคียงกับราคาขายจริงตอนรับมาเนี่ย นายหน้าท่านนั้นก็อาจจะ
เจ็บ
อาจจะอาจจะต่อไปจะไม่ได้ความไว้วางใจจากนายทุนแล้วไงก็จะเสียเครดิตเองนายหน้าถูกไหมต่อไปนายทุนก็จะไม่ออกงานนายหน้าท่านนี้แล้ว
อืม
นายหน้าก็จะเสียเครดิตไปเอง งั้นเพราะงั้นนายหน้าเนี่ยต้องถ้าเป็นมืออาชีพอะ ในการที่จะ ส่งให้นายทุนเนี่ยก็ต้องคัดทรัพย์พอสมควรไง
อืม
ถึงจะ ให้นายทุนเชื่อแล้วก็เหมือนกับ ปล่อยให้ดูงานให้เลยไงอย่างนี้ไง
อย่างสมมุติว่าถ้าเมย์เป็นนายหน้าเนี่ยเมย์ก็ต้องไป survey แบบ แบบดูราคาประเมินราคาในส่วน area นั้นก่อนอะไรเงี้ยเป็นเบื้องต้น
ใช่ใช่ใช่ดูว่ามีความเป็นไปได้ไหม
ค่ะ แล้วเราต้องไปที่ตรงนั้นด้วยไหมคะ แบบ
ก็ก็ลงพื้นลงพื้นที่จริงเพื่อดูทรัพย์จริง
ลงพื้นที่ด้วย
ว่าเราดูสิ่งแวดล้อมเป็นไงแล้วก็หาข้อมูลจาก Google แล้วก็ราคาตลาดที่ที่มีการติดป้ายขายในพื้นที่อย่างนั้นแหละ ก็ดูเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบไง
ค่ะ
ว่าราคามูลค่ามันประมาณนี้จริงไหม ไอ้ตัวเลขที่เขาขอขายฝากเนี่ย
อืม
มันเข้าเงื่อนไขจริงหรือเปล่าอย่างนี้ไง
อืม อย่างนี้ดูก็ไม่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะคะขายฝากเนี่ยเมื่อก่อนตอนแรกเมย์ก็แบบ <laughs> ได้ยินข่าวมาเยอะก็แบบจริงๆก็พอทราบรายละเอียดบ้างเพราะว่ามันหาข้อมูลแต่ว่าก็ยังแอบกลัวอยู่แต่พอแบบมาคุยก็ดูเหมือนมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่เพียงแต่ว่าหมายถึงคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบว่ามันมีเอ่อกฎหมายคุ้มครองในส่วนนี้อย่างเช่นสามเดือนก่อนครบกำหนดเนี่ยเขาต้องเอ่มนายทุนอะต้องแจ้งหรือข้อสองสมมติว่านั้นเอ่อถึงกำหนดแล้วนายทุนไม่อยู่ก็ต้องก็ก็คนค่ะคนที่เอาไป
อืม
ไปฝากเนี่ยก็คือสามารถไปให้ที่กรมที่ดินได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบเป็นความรู้เลยคือเหมือนว่าถ้าถ้าแบบไม่รู้ก่อนนี่ก็คือก็ก็ลำบาก
ใช่
ใช่
ใช่ แล้วประเด็น ประเด็นสำคัญคือ คือผู้ขายฝากต้องรู้ตัวเองด้วยไง
อืม
คือการขายฝากที่ว่ามันต้อง ต้องเพื่อเอาเงินเนี่ยเอาไปต่อยอด ให้ธุรกิจอยู่รอดได้ ถูกไหมไม่ใช่ว่า
ต้องคิดไปแล้วว่าเอาไปทำอะไรให้เปิดประโยชน์
ใช่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าขายฝากเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศ อย่างงี้ มันไม่ใช่ไง
ไปเที่ยวต่างประเทศ
ถูกไหมล่ะ <chuckles> ใช่ไหม ก็เอา บางคนอยากไปต่างประเทศไง
อืม
อยากไปยุโรป อะ มีเงินเอาคำขายฝาก เอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศ มันก็ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ใช่
ก็ต้องดูไง แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเหมาะกับใครอะ ต้องมองใน ในอีกมุมหนึ่งว่า เหมาะกับคนที่ไม่สามารถกู้แบงก์ได้
อืม
เพราะงั้นเนี่ย เราก็คิดว่าเรากู้แบงก์ไม่ได้ แต่มี คนอีกกลุ่มหนึ่งอะ เขาพร้อมจะปล่อยให้นะ เพื่อให้คุณอยู่รอด ธุรกิจคุณอยู่รอดได้อะ มีอีกคนกลุ่มหนึ่งที่พร้อมจะปล่อยให้
ค่ะ
แต่มีเงื่อนไขหลักเกณฑ์อย่างงี้นะ เพราะเขาตีค่าความเสี่ยงของคุณนะ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ไม่มีเครดิตนะ อย่างงี้ไง ถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็น
อา ต้องมองมุม มุมนี้ด้วยไง
สำคัญ อันนี้สำคัญมากเพราะว่า
อืม
คือไม่ว่าพอเศรษฐกิจหรือโควิดมาเนี่ยแบบ มีแบบคนจำนวนมากเลยที่ไม่สามารถกู้แบงค์ได้แล้ว เพราะว่าอาจจะแบล็คลิสต์ไปแล้ว
ใช่ๆ
<laughs> อืมใช่หมายถึงแบบประวัติไม่ดีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
ใช่
ก็คือขายฝากเนี่ยก็เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องเองแล้วก็รู้กฎหมายด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ๆ
แล้วก็เป็นช่องทางให้นายทุนด้วยเหมือนกันเพราะว่านายทุนเนี่ยก็ คือโอเคก็อาจจะได้ที่ดินในแปลงที่สวยแล้วก็มีมีกำไรจากเอ่อเขาเรียกอะไรนะดอกเบี้ย ที่ที่ได้อะไรอย่างเงี้ยที่ที่อย่างน้อยไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีอย่างนั้นนะคะ ในส่วนที่ทำแบบ
อืม เรา เรา เราไม่อยากจะให้มองว่านายทุนได้แปลงสวย เรามองแค่ว่า นายทุนได้ผลตอบแทนจากการลงทุนไง ก็คือดอกเบี้ย
อ๋อค่ะก็คือให้มองเป็นการ
อาอย่างงี้ดีกว่า เพราะนายทุน
ลงทุนจาก
นายทุนไม่อยากได้
ที่
ไม่อยาก ไม่อยากได้ทรัพย์หรอก อย่าง อย่างผมเนี่ยมีนายทุนหลายท่านมาบ่นให้ฟัง โฉนดกองเต็มเป็นปึก ๆ เลย ปล่อยไม่ออกเงินจมอยู่เนี่ย
โอ้จริงเหรอคะ
เงินจม ใช่ นายทุนเขาไม่อยากได้ทรัพย์หรอก เขาอยากได้ดอกเบี้ย อยากให้ อยากให้มาไถ่ ไถ่คืนกันเถอะ อย่างงี้ไง ไม่ได้โหดร้าย อยากให้มาไถ่คืนด้วย
ก็คือในมุมมองของนายทุนถ้า
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเขาก็คือ happy เราก็ happy เพราะว่า
ใช่ใช่
คืออย่างตอนเนี้ยกองทุนอะไรก็ตกหมดเลยอะหุ้นก็ตกอะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าได้ตรงจุดนี้ก็โอเคบิตคอยน์ยังตกเลยเพราะฉะนั้นก็คือ
ใช่ ใช่
ถ้าในมุมมองของนายทุนเนี่ยได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆอย่างเงี้ยเนี่ยโอเคอย่างน้อยก็แบบ
ใช่
โอเคเงินก็ก็อ่ะก็มั่นใจอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องสแกนก็ก็ต้องมีความเสี่ยงจุดหนึ่งแหละถ้าเขาไม่ไม่ไม่เอาเงินมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ก็อยากให้ทาง ทางฝั่งผู้ขายฝากก็มองมุม เข้าใจนายทุนนิดหนึ่งไงว่า นายทุนเขาก็ไม่ใช่ว่าจะโหดร้าย เขาไม่ใช่ว่าจะเอาเปรียบ ก็มันแค่ มันเป็นเรื่องของหลักการลงทุนอย่างหนึ่งเหมือนกันไง
ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะว่ามีมีมาตรา
ใช่
กฎหมายได้เป็นแบบนี้แล้วในส่วนนี้
เพราะว่า
อืม
ไม่ ไม่ผิดกฎหมาย เพราะว่านิติกรรมทำที่กรมที่ดินไง ในเมื่อการทำนิติกรรมที่กรมที่ดิน นั่นก็หมายถึงว่ามีกฎหมายรองรับแล้วไง ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
อืมดีมากเลยค่ะ
อา
ได้คุณเอมมีส่วนอื่นจะเพิ่มเติมไหมคะในนอกจากอืมเพราะรวมๆเมย์ก็ไม่คิดว่าเมย์ก็ถามในคอนเทนต์ที่เมย์แบบสนใจว่าเออมันยังไงจริงๆน่าสนใจจริงๆอยากจะแบบเหมือนเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมาคุยในเรื่องของพวกเช่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
topic อื่นๆนะคะที่
ได้ ๆยินดีครับ
น่าสนใจเพราะว่าเพราะว่าคือเมย์ก็แบบมีเคสที่ว่าแบบเอ่อมีมีแบบ agent มาให้ทำในเคสที่เป็นเช่าซื้อคอนโดอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาว่ามีอ่าลูกค้าแต่ว่าก็เนี่ยแหละประวัติไม่ดีกู้แบงค์ไม่ได้แต่อยากได้ห้องคอนโดที่เรามีอยู่ทีนี้เขาก็เลยมาแบบ
อืม
มาเช่าซื้อคอนโดตรงกับเราเลยซึ่งก็แบบก็อยากรู้ว่ามันจะมีแบบความเสี่ยงอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่าแต่ว่าคือสุดท้ายก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าทำเพราะว่ามองว่ามันก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าเออต่อไปเขาจะผ่อนเราอะไรยังไงแค่ไหนคือจริงๆอะปล่อยเช่าไปอาจจะยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ in case ที่เช่าไม่ได้ก็อาจจะเป็นอีกอีก point หนึ่งอีกอีกจุดหนึ่งที่อาจจะมองอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เช่าซื้อนะคะอืม
ได้ ๆก็
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวโต
ยินดีให้ข้อมูล
ค่ะ
ยินดีที่จะแชร์ข้อมูลให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เอ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะแบบเอ่อครั้งหน้าเดี๋ยวขอนัดเพิ่มนะคะซึ่งแต่ว่าจริงๆคือถ้าถ้า
<chuckles> เอาเป็นแค่ ฮะ
อาร์ เอฟ ซี ของ Channel May นะคะถ้าไหนที่มีอ่ามีคำถามหรืออยากจะรู้เกี่ยวกับการขายฝากนะคะก็หรือว่าต้องการจะขายฝากที่ดินบ้านได้ไหมคะคุณเอบ้านบ้านก็ได้ใช่ไหมหรือยังไง
ก็
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นที่ดินหรือว่ายังไง
บ้านที่ดินคอนโด
อ่ะ ก็คือ
บ้านที่ดินคอนโดใน
โกดัง
ในพื้นที่กรุงเทพ
อ่ะในพื้นที่กรุงเทพ
พื้นที่กรุงเทพปริมณฑล
ค่ะ
กรุงเทพและปริมณฑลนะ
ค่ะ
อ่า
ก็คืออ่ะตอนนี้เราจะเน้นในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะที่ที่ถ้า
ใช่
ดูแลอยู่เนาะทีนี้ถ้าถ้าท่านไหนที่มีความประสงค์ที่อยากจะขายฝากคือเมื่อฟังคลิปเราจบแล้วว่ามองว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็
ใช่
มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยแล้วก็หรืออยากจะมีอ่าปรึกษาต้องการความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาถามได้ในเพจนะคะ ลงทุนขายที่ดิน by May หรือว่า Channel ก็คือ ลงทุนขายที่ดิน by May ด้วยเหมือนกันนะคะก็คือจะฝาก คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวทางเราก็คือจะติดต่อกลับไปนะคะก็คือให้ข้อมูลหรือว่าอาจจะมีนัดพูดคุยกันในส่วนนี้ถ้าต้องการที่จะหานายทุนนะคะ ได้โอเคค่ะคุณเอ๊ะอย่างนั้นก็
ครับ
วันนี้ก็พอประมาณแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มด้วยนะคะก็ขอบคุณคุณเอ๊ะมากเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าพบกันใหม่นะคะในหัวข้อใหม่ต้องมานะคะ
ครับ ได้ครับ <chuckles>
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะดีค่ะ
ยินดีครับยินดี ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ